ทุกครั้งที่คุณคิดจะล้มเลิกความตั้งใจ ขอให้จดจำเอาไว้ เพราะเหตุใดเราจึงเริ่มต้น สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี อาร์เซ็นฟาร์มทุกท่านนะครับ วันนี้วันเสาร์นะ ก็เลยมาพูดให้กำลังใจกับเพื่อนๆครีเอเตอร์มือใหม่ทุกท่านนะครับ หลายคนนะครับ เริ่มเบื่อ เริ่มเหนื่อย เริ่มท้อทำไมเหรียญมันไม่ขึ้นทำไมยอดวิวมันไม่มี ผมมีวิธีคิดครับ เพื่อนๆให้คิดแบบนี้นะครับ ทุกครั้งที่คุณจะล้มเลิกความตั้งใจ ขอให้จดจำเอาไว้ เพราะเหตุใดเราจึงเริ่มต้น เหตุใดครับ เรามาในโลกโซเชียล ทุกคนมาเนี่ย ก็เพื่ออยากมีรายได้ อยากมีรายได้เสริม บางคนนะครับ เป็นรายได้หลักไปแล้วนะครับ อยากมีรายได้เสริม อยากมีเงินนั่นแหละครับ ฉะนั้นอย่าล้มเลิก อย่าท้อแท้ อย่าท้อถอย อย่าล้มเลิกอะไรโดยง่ายนะครับ อย่างที่สองครับ วิธีที่สองนั่นเลยก็คือนะครับ ให้กำลังใจตัวเองครับ ว่าเราเนี่ยถ้าผ่านการสร้างรายได้แล้วนะ ถือว่าคุณไม่ธรรมดานะ ชื่นชมตัวเองครับ เรานี่ก็เก่งเหมือนกันเว้ยเอ้ย ผ่านการตั้งค่าการสร้างรายได้แล้วเนี่ยเห็นไหมครับ ชื่นชมตัวเองบ่อยๆครับ อย่างที่สามครับ อย่างที่สามเพื่อนๆจำไว้นะ ข้อนี้ก็สำคัญนะครับ อย่าคาดหวัง อย่าหวังผลลัพธ์เร็วเกินไปนะครับ บางสิ่งบางอย่างมันต้องใช้เวลานะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะมาดังชั่วข้ามคืน ไม่ใช่ว่าอะไรที่ดังเร็วจะดับเร็ว เพื่อนๆเห็นไหมครับ ฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างต้องใช้เวลา อย่าคาดหวังผลลัพธ์เร็วเกินไปนะครับ ค่อยๆสร้าง ค่อยๆสะสม ค่อยๆรู้จักคนไปเรื่อยๆ ค่อยๆมีปฏิสัมพันธ์ เหมือนเราก่ออิฐนะครับ เหมือนเราก่ออิฐ ค่อยๆก่อทีละก้อนทีละก้อนเป็นกำแพง เดี๋ยวมันก็จะเป็นบ้านหลังโตแบบเนี้ย เหมือนเราปลูกไผ่เอา เหมือนเราปลูกไผ่ ปีแรกอะรดน้ำไปห้าปีไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก แต่หลังจากนั้นนะครับ หลังจากห้าปีไปแล้วนะครับ ไผ่มันจะโตเร็วมากนะครับ ขอให้คุณอดทนรอ ไอ้อย่าง อ่า อย่างที่สี่ อย่างที่สี่ นี่ก็คือเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพื่อนๆครับ ผมยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดู มีเคสเคสหนึ่ง เป็นเพื่อนกับผมมาตั้งนานแล้ว อ่า พอ เอ่อ พอผมทำคำคมนะครับ ผมเริ่มมีชื่อเสียงแล้ว ผู้ติดตาม สามแสนแล้ว น้องคนนี้เพิ่งเริ่มทำ เขามาทำเลียนแบบผมนี่แหละ พูดแบบผมนี่แหละ พูดคำคม พูดให้กำลังใจแบบเนี้ย ไม่ปัง ไม่มียอดวิวเลย ให้คุณลองเปลี่ยนวิธีใหม่ครับ ลองหาหนทางใหม่ๆ เพื่อนๆครับ น้องคนนี้ตอนนี้นะครับ เขาเปลี่ยนวิธีใหม่ แค่ถ่ายรูปวัวผสมพันธุ์กัน ถ่ายรูปวัวผสมพันธุ์กันนะครับ ตอนนี้ยอดวิวเยอะกว่าผมอีก เห็นไหมครับ คือถ้าเราทำแบบนี้แล้วมันไม่ปัง มันไม่ดัง ให้ไปดูหลังบ้าน ให้ไปสังเกตหลังบ้าน เปลี่ยนแปลงใหม่ เปลี่ยนแปลงวิธีใหม่ นั่นแหละครับ นี่แหละครับ คือวิธีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เนี่ย สรุปนะครับ ข้อแรกนั่นเลยก็คือ อย่าท้อแท้ อย่าท้อถอย อย่าล้มเลิกความตั้งใจโดยง่ายนะครับ ข้อที่สองนั่นเลยก็คือให้กำลังใจตัวเอง ข้อที่สาม ลองปรับเปลี่ยนหาวิธีการใหม่ๆ ข้อที่สี่ อย่าคาดหวังผลลัพธ์เร็วเกินไปนะครับ บางสิ่งบางอย่างต้องใช้เวลา และข้อที่ห้า ชื่นชมตัวเองครับ อย่าเอาเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่น นี่แหละครับ คือเคล็ดลับในการทำคลิป เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับ คุณก็เริ่มหาเพื่อน การหาเพื่อนทำยังไงล่ะ ไม่ยากเลยนะครับ แค่ไปปฏิสัมพันธ์ ไปคอมเมนต์ใต้คลิปของเขานะครับ เลื่อนไม่ต้องไปเลือกที่รักมักที่ชังนะ เพื่อนๆเลื่อนหน้าฟีด เลื่อนหน้าฟีดไป แล้วเจอใครก็คอมเมนต์คนนั้นแหละ คอมเมนต์คนนั้น อ่า อย่างให้ดีนะ เคล็ดลับเลยนะ ให้สองคอมเมนต์ มันจะเป็นจุดเด่น แล้วเขาจะมาตอบ พอเขามาตอบครั้งต่อไป คนนั้นเขาก็จะเห็นเราบ้างเวลาเราโพสต์คลิปไปนะครับ คือนี่คือการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีและเคล็ดลับนะเฮ้ยเอาสติกเกอร์ อ่า สติกเกอร์หนึ่งดวง แล้วก็คอมเมนต์เป็นข้อความเกี่ยวกับเนื้อหานั้นๆ ชื่นชมเขาเก่ง อย่างง้นอย่างนี้ หรือไม่ก็คอมเมนต์ในเชิงบวกอ่ะ นั่นแหละครับ คือเคล็ดลับ นอกจากนั้นนะคือ เนี่ยทำคลิปยาว ทำคลิปสั้น ต้องลงนะ บางคนอ่ะ ลงแต่รูปภาพนะครับ ถามว่ารูปภาพได้เงินดีไหม มันก็ได้ดี แต่ว่า แต่ว่ามันจะทำให้ผู้ติดตามเราน้อยนะ ก็คือเขาไม่รู้จักเรา เห็นแต่รูป เห็นแต่รูปภาพเห็นไหมครับ ลงให้ครบ ลงให้หมด นั่นแหละครับ นี่คือเคล็ดลับนะครับ เพื่อนๆ จดจำเอาไว้ แล้วนำไปใช้ครับ ผมได้ผลมาแล้ว รถยังมีล้อ ถ้าเธอท้อยังมีอาเซนฟาร์ม นี่ วันนี้เป็นกำลังใจให้ครับ จากใจอาเซนฟาร์ม สวัสดีครับ